ครับมื้อนี้ผมได้กุ้งมาครับ กุ้งเต้นมาครับ แต่ว่าผมสิมาตำกุ้งใส่บักกอก หรือว่าป่นกุ้งนะครับ คนอีสานที่รู้จักกันในป่นกุ้งนะครับเนาะเดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันครับ ตำบักพริกก่อนนะครับเนาะ <coughs> ตำบักพริกให้มันแหลกซะก่อน กุ้งครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตำกุ้งเลยครับตำให้มันละเอียดเลยครับ อันนี้ว่าเป็นก้อยนะครับจะเป็นป่นกุ้ง หรือว่าตำกุ้งนะครับ ของ อีสานครับ <laughs> ปลาแดกคือเก่า ใส่เลยครับกาวนะครับ <laughs> หัวครับผม ใส่ผงนัวครับ ใส่ประกอบครับ ประกอบกับบ่มีครับประกอบคืออะไร นี่ก็ยังได้อยู่ครับ โอ้ย ใส่ไปเลยครับ สองหน่วย เสร็จแล้วก็ตามไปด้วย หอมพัวครับ ครับได้ทีแล้วครับเดี๋ยวลงมือตำกันเลยครับ โอ้นี่ก็เป็นตาแซ่บเลย นะครับ กำลังเข้าที่นะครับอืมมันต้องเหนียวเหนียวคือยัง ลาบปลาตองนะครับตำนี่แหละครับ สูตรลาวนะครับสูตรอีสาน อืมเป็นตาแซ่บแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายนะครับมาเอิ้นกินข้าวอีกคือเก่านะครับบ่มีหยังหลาย <laughs> มื้อนี้พามากินนี่ครับป่นกุ้งครับหรือว่าตำกุ้งนะครับใส่บักกอกครับแต่ว่านานี่บักกอกหายากเนาะครับแต่ว่า ไปเดินตลาดมากก็มีบักกอกน้อยยังบ่ได้สุกแต่ว่า ไปพ้อมาแตะโดนแล้วอยู่ในตู้เย็นก็เลยยังพอมีอยู่ครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็ใส่แทนกันได้เนาะครับเนาะ โอเคครับมาลงมือกินกันเลยครับนี่เป็นข้าวเที่ยงอีกแล้วครับ <laughs> พริกกองเข่าใหญ่ขาวพอตายคือเก้าห่อนๆเลยครับผมหนึ่งมาอุ่นมาอย่างดีครับ <laughs> ผักเคียงบ่ต้องห่วงครับว่าหนุ่มโสภณผักเคียงหลาย <laughs> บ่เฮ็ดคลิปกับผักเคียงหลายคือเก่า คุยคำใหญ่เลยครับ ป่นกุ้ง อือหือ คำแรกก็เอาสเต็กมาแรกก็ไม่ยอมเลยครับ สุดยอด ผักกระโดดน้ำครับว่ายังไง อืมสุดยอด อืม แซ่บครับ กุ้งเต้นกันมากก็ครับแต่ว่ากุ้งแบบนี้ผมไม่ได้กินโดนแล้วเลยอยากต่ำมากมั้ง <laughs> ทำใส่บักกอกหลายหน่วยอยู่ครับเนี่ยมีแต่ไข่บักกอก <laughs> อืม ไก่กระพักอยู่ของผมอำล้ำสมอำล้ำนี่ครับ สมดีครับ อืมภาคอีสานบ้านห้อง ใบบักกอก กับก้อยอืม เข้ากันดีครับ อืม ใส่บักกอกหลาย <laughs> สมดีไหมเนี่ย ไว้อากาศเมืองไทยครับ กระเทียมโทน มันก็ผักหลายๆยังแซ่บครับพี่น้อง อืม ผักชีลาว คุยคำยังไง อืม อืม สุดยอด อยู่บ้านนอกทำให้เป็นเด็กน้อยเนี่ยป่นกุ้ง ใส่ยังแบบ ใส่ผักหอมกุ้งโอ้ยหอมแซ่บครับ <coughs> นำไปกินอยู่หน้าวะ ใส่บักกอกตำนี่ดีแบบคือคือกันนะครับกับตำไอ้ยังกับก้อยไอ้ ลาบปลาตองนะ ตำเนียนๆอันนี้ก็ สูตรเดียวกันแต่ว่า ก้อยกุ้งนี่คือ ไม่ได้ตำโดนคือยังไง <laughs> ลาบปลาตอง เดี๋ยวมื้อหน้าจะเฮ็ดลาบปลาตองสู้กินครับ ตำใต้โคกนี่ เหนียวติ้งติ้งข้ามเข่าตุ้ยอืมเดือดเดือด ผักกระโดดน้ำครับ ผักอีสานนี่แซ่บทุกอย่างหนุ่มโสภณนี่มักผู้ผัก อืมแซ่บ ผักขางเฮือผมมุกก็ขายครับ ไม่ได้คือน้อง อืม ลูกโดด อืม สุดยอดครับพี่น้อง กับข้าวอีสานครับ อืม แซ่บเลยครับ อืมผักกระโดด หมูพริกเจ้าเนี่ยเผ็ดดีครับ อืม สุดยอดเลย ใส่สมๆก็พักติ้ว กลมดีไหมเนาะ เข้ากัน คุยคำยังไง อืม เนื้อเข้าไปก็กระเทียมทม เอาไปขี้เหล้า อืมแซ่บดีแม่นึง สื่อใจเลย ไม่ได้กินโดน ถ้าอื่นจะก้อยกุ้งมันมันกุ้งเต้นนะครับอันนี้มันต่ำ ผักอยู่ หน่อยยังไง ต้มดีครับ ครับ อืม แบบ เฮียแต่เฮียตาม อืม ทอด เฮียอะไรซะซะ อืม มันก็พักติ้วเข้ากันดีครับครับ มันสมใส่กันดีไหม อืม สุดยอด คลิปนี้ว่ามี <coughs> สอนนะครับ <laughs> เพราะมันคุยได้ <laughs> คุยแล้วมันจังเข้ากันครับ นี่แซ่บ อืมสุดยอด ผักแพรวเข้ากันครับอืมจะผักเข้ากันเข้ามือ อืมเฮียตาเฮียแตน คุยเข้ามาเนี่ย อืม อืมกระเทียมโทนครับ ด้วยอากาศเมืองไทยสุดยอด โอ้ ขอ ขอโทษขออภัยนะครับ เงียบไม่หรอ ผักกระโดนนี่เข้ากันครับกับผักติ้วมื้อนี้ <laughs> พระเอกของรายการเลยมื้อนี้ผักติ้วกับผักกระโดน เฮ็ดกินเบิ่งนะครับเด้อ เจ้าที่เขาเดี๋ยวมาก่อยมาต่ำแล้วเจอบักกอก ตัวไหนบักกอกมันนี่ มันจะนวลหน่อย จะพวกมาโบมเอา <laughs> สมมือเหรอ มันบ่ส่งมาบีบบางแนวใช่ไหม อืมสุดยอดเลย แซ่บเลยครับมึง ถูกใจคลิปนี้ สุดยอด อืมผักแพรวนี่จะเนี่ยกับผักกับลาบ แล้วก็ อืมห่อนเฮียแต่เฮียแต่มันพี่น้องเอ้ย พระเจ้าช่วยประเทศไทย อืมเอาที่นู่นเลย <laughs> น้องเฮียของกิน เดี๋ยว เบิ่งบ่เห็นกล้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับแล้วพี่น้อง อืมเนี่ยผักนะสมใส่กันดีครับครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อบ่เสียนมโสภณ รู้สึกว่าโอ้โหมันอันขั้วมันบอกดีตัวน้อย <laughs> ก้อยกุ้งกับผักติ้วนะเข้ากันดีครับ กับผักกระโดน อือหือ แซ่บ ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหม้ห่อนๆ <coughs> เข้ากันเบิดทุกอย่างเลยแบบ ทั้งห่อนทั้งเผ็ด อืม แซ่บวิเลยครับพี่น้องนี่ เมนูเนี่ย หนุ่มโสภณรับประกัน ลองมั้ยครับ <laughs> ได้กุ้งมากมากุ้งเต็ม ตำครับบนของก้อยตำ ตำนี่ครับ ก็ใส่สมๆนิดหน่อย อืม คุยเหนียวตึงๆสุดยอด อืมจะอิ่มแล้วครับ <laughs> ขออนุญาตกินน้ำหน่อยนะครับ อืม กินข้าวแล้วต้องกินน้ำ <coughs> แซ่บอีหลีครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้อีกคือเก่านะครับสำหรับการ รับชมคลิปของหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายนะครับอย่าลืม <coughs> กด ติดตามให้นะครับชื่อซื้อซ่องก็คือ คนผู้ฮ่ายกินหยังกระแซบแต่ว่าซื้อผมนี่ซื้อว่าโสภณครับ <laughs> โสภณ <laughs> ก็เลยมี สายเขาเอิ้นเป็นชื่อเจ้าของว่าหนุ่มโสภณนะครับแต่ว่าชื่อช่องผมเนี่ยคนผู้ฮ่ายกินหยังกระแซบครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปต่อไปเลยนะครับในเวลากดแล้วก็กดติดตามก็กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดต่อคลิปต่อๆไปของคลิปใหม่ๆของหนุ่มโสภณนะครับเนาะ เอาครับ สวัสดีครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณครับ